ในโลกที่เสียงดังแข่งกันทุกวัน คนเก่งจริงกลับไม่ค่อยส่งเสียง คนที่เติบโตเร็วที่สุด มักเป็นคนที่เลือกเดินแบบเงียบๆ ขัดเกลาตัวเองในมุมเล็กๆ ที่ไม่มีใครมองเห็น พวกเขาไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องให้ใครมารับรู้ว่ากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับทรงพลังจนใครก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะความเงียบนั้นสร้างความลึก ความนิ่งนั้นสร้างพลัง และการพัฒนาที่สม่ำเสมอโดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่น่าเกรงขามแบบที่คนรอบตัวไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ บทความนี้จะพาคุณเข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนที่เติบโตอย่างเงียบๆ เรียนรู้วิธีคิดที่พาเขาก้าวนำคนอื่นอย่างสงบ ราบเรียบ แต่โคตรทรงพลังในแบบที่คนภายนอกได้แต่มองตามด้วยความสงสัยปนชื่นชม หากคุณพร้อมจะพัฒนาตัวเองในแบบที่ไม่ต้องเสียงดัง แต่เฉียบคมกว่าที่เคย วันนี้คุณกำลังจะได้ก้าวเข้าไปสู่ประตูบานนั้น
ข้อที่ 1 คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ มักมีพลังภายในที่หนักแน่น และมั่นคงกว่าคนทั่วไปอย่างลึกซึ้ง จนคนภายนอกไม่สามารถมองออกได้ในทันที ความเงียบของเขาไม่ใช่การถ่อมตัวแบบไร้พลัง แต่เป็นความเงียบที่เกิดจากการรู้ว่า ทุกอย่างในชีวิตต้องการเวลา ความตั้งใจ และการลงมือทำจริง ๆ มากกว่าการประกาศหรือสร้างภาพให้คนอื่นเห็น คนประเภทนี้เข้าใจว่าการเติบโตที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือ หรือคำชมเชยใด ๆ เพราะการพัฒนาตัวเองไม่ใช่การแข่งขันทางสังคม แต่เป็นการพาตัวเองให้ก้าวไปอีกขั้นในแบบที่ตัวเองภาคภูมิใจ เขาไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเขากำลังพัฒนา เพราะในโลกภายในของเขามีการต่อสู้ที่เข้มข้นกว่าที่คนภายนอกจะจินตนาการได้ ทุกคืนที่เขาเงียบ เขากำลังคิด กำลังวางแผน กำลังสะท้อนตัวเองอย่างลึก เขารู้ข้อบกพร่องของตัวเอง เขารู้จุดที่ยังไม่ดีพอ และเขาไม่หนีจากมัน แต่เลือกจะพัฒนามันอย่างไม่ส่งเสียง คนพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ มักหลีกเลี่ยงการแข่งขันที่ไร้สาระ เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองว่าช้าหรือเร็ว เขารู้ว่าจังหวะของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน และคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเอง มักรีบวิ่งเพื่อให้ทันสังคม ในขณะที่คนเงียบเลือกเดินตามจังหวะที่มั่นคงและลึกกว่า เขาไม่ได้มองเป้าหมายเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ แต่เป็นการเก็บชัยชนะเล็กๆทุกวัน ชัยชนะที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ แต่เขารู้และมันสร้างเขาในแบบที่คนอื่นไม่เคยรู้มาก่อน ความน่าเกรงขามของคนประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มาจากที่เขายอมใช้เวลายาวนานในการฝึกวินัย ฝึกใจ ฝึกความคิด และฝึกตนเองจนกลายเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวต่อเสียงภายนอก เมื่อคนอื่นเอาเวลาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาเอาเวลาไปเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมที่สุด และหนักที่สุด เพราะมันต้องการความจริงใจต่อตัวเองอย่างมาก เขารู้ว่าไม่มีใครรู้จักเขาดีเท่าตัวเอง และไม่มีใครช่วยเขาได้ เท่าความรับผิดชอบที่เขามีต่อชีวิตตัวเอง หลายครั้งเขาถูกมองข้าม เพราะเขาไม่อวด ไม่พูด ไม่โชว์ผลลัพธ์ แต่คนที่ถูกมองข้ามนี้แหละที่น่ากลัวที่สุด เพราะพลังของเขากำลังสั่งสมเงียบๆในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด จนถึงวันที่เขาก้าวออกมาอย่างมั่นคง ทุกคนจะรู้สึกได้เองโดยที่เขาไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว และนั่นคือเสน่ห์ของคนที่เติบโตจากภายในจริงๆ เขากลายเป็นคนที่นิ่งลึก เข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง และมีแรงขับเคลื่อนที่ยั่งยืนกว่าคนที่ใช้เพียงแรงฮึกเหิมชั่วคราว คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ จึงเป็นคนประเภทที่ยิ่งรู้จัก ยิ่งน่าเกรงขาม เพราะในความเงียบของเขามีพลังการขัดเกลาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีความตั้งใจที่ไม่หวั่นไหว และมีความมุ่งมั่นที่ไม่ต้องการการยอมรับจากใครนอกจากตัวเอง และสุดท้ายผลงานของเขาจะเป็นตัวพูดแทนทุกอย่าง โดยที่เขาไม่ต้องเอ่ยปากเลยด้วยซ้ำ
ข้อที่ 2 คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ มักมีวินัยที่ลึกและมั่นคงแบบที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะวินัยของเขาไม่ได้เกิดจากการบังคับตัวเองชั่วคราว แต่มาจากความเข้าใจว่าการเติบโตต้องแลกมาด้วยความสม่ำเสมอ ความอดทน และการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะไม่น่าทำก็ตาม เขาไม่ใช่คนที่ต้องอาศัยแรงบันดาลใจทุกวัน เพราะเขารู้ว่าแรงบันดาลใจเปลี่ยนแปลงง่าย แต่ระบบวินัยและนิสัยคือสิ่งที่ทำให้เขาขยับเข้าใกล้ความสำเร็จจริง ๆ คนแบบนี้รู้ว่าไม่มีเวทมนต์ใดพาเขาไปข้างหน้าได้ มีเพียงความตั้งใจในวันที่เบื่อ เหนื่อย และไม่อยากทำ ซึ่งมันคือวันที่คนทั่วไปยอมแพ้ แต่เขากลับทำต่อ เขาเลือกทำสิ่งเดิมซ้ำๆแบบไม่เบื่อ เพราะเขาเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาว่า สมองจะสร้างความเชี่ยวชาญจากการทำซ้ำอย่างตั้งใจ ไม่ใช่จากการทำครั้งใหญ่ครั้งเดียว เขาจึงสร้างมาตรฐานให้ตัวเองโดยไม่รอใครมากดดัน คนเงียบที่มีวินัยมักถูกมองว่าเฉยชา ไม่ตื่นเต้น แต่ในความจริง เขากำลังขัดเกลากล้ามเนื้อภายในของตัวเอง ให้แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เขารู้ว่าแค่ทำให้ครบ ทำให้ดี ทำให้ต่อเนื่อง ก็เพียงพอที่จะทิ้งคนส่วนใหญ่ไว้ข้างหลังแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่มักหวังผลเร็ว แต่เขาหวังผลลึก
เขาตระหนักดีว่าการพัฒนาตัวเองต้องใช้เวลา ดังนั้นเขาจึงไม่กดดันตัวเองเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลย เขาทำทุกอย่างด้วยสติ สมดุล และเดินหน้าอย่างนิ่ง ๆ จึงกลายเป็นพลังลึก ที่คนอื่นสัมผัสได้โดยไม่ต้องบอก แม้ในวันที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยสิ่งล่อตา สิ่งดึงความสนใจ หรือความสุขฉาบฉวย เขาก็ยังเลือกทางที่ยากกว่า แต่ถูกกว่า เพราะเขารู้ว่าการให้รางวัลตัวเองแบบผิดเวลา จะทำลายทิศทางที่เขากำลังสร้างไว้ เขาเลือกที่จะไม่หนีจากความจริง ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และไม่หลอกตัวเอง เขาตรวจสอบพฤติกรรมตัวเองทุกวันแบบเงียบๆว่า วันนี้เขาทำอะไรได้ดีขึ้นไหม วันนี้เขาทำในสิ่งที่ควรทำหรือยัง วันนี้เขาเข้าใกล้เป้าหมายอีกหนึ่งก้าวหรือเปล่า วินัยของเขาไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากความเคารพต่อตัวเอง เขารู้ว่าตัวเองคู่ควรกับชีวิตที่ดีขึ้น และวิธีเดียวที่จะไปถึงตรงนั้นได้คือการรับผิดชอบในทุกการกระทำของตัวเอง แม้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครรู้ แต่เขารู้ และการรู้ของเขานี่แหละ คือพลังที่ผลักเขาไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุด คนรอบข้างจะเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงเก่งขึ้น ทำไมเขาดูมั่นคง และทำไมเขาดูเป็นคนที่ไว้ใจได้ ซึ่งความลับก็มีเพียงหนึ่งเดียวคือ เขามีวินัยแบบที่ไม่ต้องอวดแต่คนสัมผัสได้ คนที่พัฒนาแบบเงียบๆจึงน่าเกรงขาม เพราะพวกเขาไม่ได้หวังโชค แต่สร้างโอกาสเองผ่านการทำสิ่งเดิมซ้ำๆอย่างมีคุณภาพทุกวัน และเมื่อเวลาผ่านไป ผลลัพธ์ของเขาจะยืนยันวินัยของเขาอย่างไร้ข้อกังขา
ข้อที่ 3 คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ มักมีความสามารถพิเศษในการควบคุมอารมณ์ที่ลึกกว่าคนทั่วไปอย่างมาก เขาไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้สึก แต่เป็นคนที่รู้วิธีวางระยะห่างระหว่างความรู้สึกกับการตอบสนองได้อย่างถูกต้อง เขาเข้าใจว่าการปล่อยให้อารมณ์พุ่งขึ้นมาบงการชีวิตนั้น คือวิธีที่ทำให้ตัวเองเหนื่อยเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะแพ้อารมณ์ชั่ววูบ เช่น โมโหง่าย ใจร้อน กังวลเกินเหตุ หรือน้อยใจเร็วเกินไป คนที่เติบโตแบบเงียบๆ รู้ว่าถ้าตัวเองหลุด แม้เพียงวินาทีเดียว มันอาจทำลายสิ่งที่ลงแรงสะสมมานานได้ เขาจึงฝึกตัวเองให้รู้เท่าทันใจ ก่อนตามใจตัวเอง เขาเลือกที่จะหยุด1 วินาทีเพื่อคิดก่อนตอบ เลือกที่จะเกลือนคำพูดที่ไม่จำเป็น แม้จะอยากพูดมากแค่ไหน เลือกที่จะไม่ตอบโต้ แม้ความจริงนั้นอาจอยู่ข้างเขา เพราะเขาไม่ได้ต้องการชนะทุกคน แต่ต้องการชนะตัวเองให้ได้ก่อน คนทั่วไปเมื่อเจอปัญหาแรกจะตอบสนองด้วยอารมณ์ แต่คนที่พัฒนาแบบเงียบๆจะตอบสนองด้วยสติ เขาไม่ปล่อยให้ความเครียด ความกังวล หรือคำพูดคนอื่น เข้ามารบกวนความสงบภายในง่าย ๆ เขารู้ว่าทุกสถานการณ์มีเสียงในหัวที่พยายามหลอกให้รีบตัดสินใจ แต่เขาเลือกที่จะฟังเสียงสติแทน ซึ่งเป็นเสียงที่เบากว่า แต่มีพลังมากกว่า เขารู้ว่าการตัดสินใจแบบใช้อารมณ์สร้างงานผิดพลาด แต่การตัดสินใจแบบใช้เหตุผลสร้างความก้าวหน้า เขาไม่รีบโทษคนอื่นเวลางานพลาด แต่กลับหันกลับมาดูตัวเองก่อนว่าอะไรแก้ได้ อะไรต้องปรับ อะไรต้องปล่อยวาง และอะไรต้องไม่ทำอีก คนประเภทนี้ไม่ใช่คนที่ใจเย็นเพราะนิสัย แต่เป็นคนที่ใจเย็นเพราะฝึกใจตัวเองมานาน จนมันกลายเป็นความสามารถ เขารู้ว่าอารมณ์คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วที่สุด แต่ผลการตัดสินใจจากอารมณ์นั้นอยู่กับเราไปนานที่สุด เขาจึงไม่เสี่ยงเอาชีวิตตัวเองไปผูกกับอารมณ์วูบเดียว แม้เจอคำดูถูกเขาก็นิ่ง แม้เจอความกดดันเขาก็ยังคุมสติ แม้เจอความล้มเหลวเขาก็ไม่ฟูมฟาย แต่กลับมานั่งวิเคราะห์ว่าอะไรคือบทเรียนที่ต้องเก็บไปใช้ ความนิ่งแบบนี้เองที่ทำให้เขาดูน่าเกรงขามในสายตาคนอื่น เพราะคนที่คุมใจได้คือคนที่สั่นคลอนได้ยาก และคนที่สั่นคลอนได้ยากก็คือคนที่เดินไปข้างหน้าได้เร็วกว่า ยาวกว่า และมั่นคงกว่า เขารู้ว่าคนที่ระเบิดง่ายมักพังง่าย คนที่อ่อนไหวต่อคำพูดคนอื่นมักไม่กล้าเดินต่อ คนที่โกรธง่ายมักตัดสินใจผิด คนที่ใจร้อนมักเสียโอกาส และคนที่กลัวเกินไปมักไม่กล้าก้าว เขาจึงฝึกใจให้เสถียรไม่ใช่เพื่อให้ตัวเองดูดี แต่เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในเกมชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเพราะเขาเก็บใจได้ เขาจึงเก็บพลังได้ จัดการได้ ตัดสินได้ และก้าวต่อได้อย่างสง่างาม โดยไม่ต้องเอะอะโวยวายหรือประกาศให้ใครรู้ คนแบบนี้เมื่อมองตาก็รู้ว่าเขาคือคนที่ผ่านการต่อสู้ภายในมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เขามีความนิ่งที่ไม่ธรรมดา ความเยือกเย็นที่มีเหตุผล และความแข็งแรงที่ไม่ต้องแสดงออกให้ใครเห็น ความนิ่งที่คุมอารมณ์ได้คือสิ่งที่ทำให้เขาดูน่าเกรงขามอย่างแท้จริง
ข้อที่ 4 คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ มักมีความสามารถในการตัดคน ตัดสิ่งรบกวน และตัดสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างเด็ดขาด และไม่ลังเล ซึ่งความสามารถนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่มักติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็น ความคุ้นชินเก่าๆ หรือความกลัวว่าจะอยู่คนเดียว แต่คนที่เติบโตแบบเงียบๆ รู้ดีว่า พื้นที่ในชีวิตของเราเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด หากปล่อยให้สิ่งที่ดูเหมือนไม่เป็นไรสะสมมากเกินไป มันจะกลายเป็นกำแพงที่ขวางทางการเติบโตแบบไม่รู้ตัว เขาไม่ลังเลที่จะเดินออกจากวงสนทนาที่มีแต่ดราม่า เขาไม่ฝืนอยู่กับคนที่ดูดพลังชีวิตมากกว่าจะเติมพลัง เขาไม่ยื้อความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ เขาไม่เสียเวลากับกิจกรรมที่ไม่พัฒนาอะไรเลย และเขาไม่ปล่อยให้คนที่ไม่จริงใจเข้ามามีบทบาทในชีวิต เพราะเขาเข้าใจว่าคุณภาพของสิ่งแวดล้อม มีผลโดยตรงต่อคุณภาพของความคิดและชีวิตของเรา เขาไม่ใช่คนเย็นชา แต่เขาเลือกคน เลือกงาน เลือกสภาพแวดล้อมอย่างมีสติ ไม่ใช่เพราะเขาหยิ่งหรือมองว่าตัวเองสูงส่งกว่าใคร แต่เพราะเขารู้ว่าพลังงานของตัวเองมีมูลค่าเกินกว่าจะให้ใครก็ได้เข้ามาใช้ เขาเข้าใจกลไกจิตวิทยาว่า เราคล้ายฟองน้ำที่ซึมซับพลังงานรอบตัวเสมอ หากอยู่กับคนคิดลบ เราจะคิดลบ หากอยู่กับคนขี้บ่น เราจะหมดแรง หากอยู่กับคนที่ใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทาง เราจะหลงทางตาม แต่ถ้าอยู่กับคนที่พัฒนาแบบจริงจัง สภาพแวดล้อมนั้นจะยกระดับเราโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว คนที่พัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ จึงให้ความสำคัญกับความสะอาดของพื้นที่ใจมากกว่าความบันเทิงชั่วคราว เขาไม่ได้กลัวความเหงา แต่กลัวความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองถอยหลัง เขาไม่ได้กลัวการถูกมองว่าห่างหาย แต่กลัวการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่พาไปไหน เขาเข้าใจว่าคนบางคนเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ตลอดไป และเมื่อถึงเวลาที่ต้องปล่อย เขาก็ปล่อยโดยไม่ยึดติด เพราะเขารู้จักค่าของตัวเองดีพอที่จะไม่ฝากชีวิตไว้กับคนที่ไม่เห็นค่าของเขา การตัดคนสำหรับเขาไม่ใช่การเกลียด แต่คือการเคารพตัวเอง การเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเส้นทางชีวิต และการปกป้องพลังงานภายในไม่ให้ถูกดึงไปใช้โดยเปล่าประโยชน์ เขายังรู้ด้วยว่าคนบางคนมีบทบาทในชีวิตเพียงชั่วคราว และเมื่อเขาเติบโตขึ้น คนกลุ่มเดิมที่เคยเข้ากันได้ อาจไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกันที่เหมาะกับเส้นทางในปัจจุบันอีกต่อไป เขายอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างสงบ และมองว่าการเติบโตหมายถึงการเปลี่ยนแวดล้อมไปตามระดับพลังงานของตัวเองโดยธรรมชาติ ความน่าเกรงขามของคนแบบนี้อยู่ที่ว่า เขาไม่เคยเสียดายการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนา เขาไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เขาไม่กลัวโตคนเดียว เพราะเขารู้ว่าการเดินอย่างเดียวดายแต่ถูกทิศทาง ดีกว่าการเดินอย่างมีเพื่อน แต่ผิดเส้นทาง เขารู้ว่าการรักษาพื้นที่ชีวิตให้บริสุทธิ์ คือการยกระดับตัวเองโดยตรง เขาจึงเลือกความสงบมากกว่าความวุ่นวาย เลือกคนจริงมากกว่าคนเยอะ เลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณ เลือกอนาคตมากกว่าอดีต และเลือกตัวเองในวันที่ไม่มีใครเลือกเขา เขาจึงเป็นคนที่ดูนิ่งลึก เข้าใจอะไรได้เร็ว และก้าวหน้าแบบที่คนอื่นตามไม่ทัน เพราะเขาไม่ยอมให้สิ่งรบกวนเล็กๆ มาทำลายโฟกัสและจังหวะชีวิตของเขาแม้แต่นิดเดียว
ข้อที่ 5 คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ มักมีความเข้าใจเรื่องเวลา ในระดับที่ลึกกว่าคนทั่วไป เขารู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีใครเอาคืนได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ใช้เวลาแบบฟุ่มเฟือย ไม่ปล่อยให้วันทั้งวันผ่านไปโดยไม่สร้างอะไรสักอย่าง และไม่ยอมให้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ มาดึงเขาออกจากเส้นทางที่เขากำลังสร้างอยู่ คนทั่วไปใช้เวลาแบบมีเหลือ แต่คนที่เติบโตแบบเงียบๆ ใช้เวลาแบบมีจำกัด เขารู้ว่าทุกชั่วโมงที่หายไป คือชั่วโมงที่เขาไม่มีวันได้กลับมาอีก เขาจึงระวังกับการใช้เวลาเหมือนคนที่ระวังกับเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต เขาไม่ยอมให้เวลาหลุดลอยไปกับคนที่ไม่มีจุดหมาย ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความบันเทิงที่ไม่ได้สร้างคุณค่า ไม่ยอมให้อารมณ์แย่ๆทำลายหนึ่งวันของเขาทั้งวัน และไม่ยอมให้ความผัดวันประกันพรุ่งดึงเขาออกจากเป้าหมาย เขาเข้าใจกลไกสำคัญอย่างหนึ่งคือ เวลาไม่ได้ฆ่าเรา แต่เราเป็นคนฆ่าเวลาจนมันฆ่าเราในที่สุด คนพัฒนาแบบเงียบๆรู้ว่า เวลาเป็นเหมือนเครื่องจักรที่เดินไปเรื่อยๆ ไม่สนใจว่าใครจะพร้อมหรือไม่พร้อม ดังนั้นเขาจึงไม่รอจังหวะสมบูรณ์แบบ หรือเวลาที่ใช่ เพราะเขารู้ว่า เวลาที่ใช่คือเวลาที่เขาตัดสินใจลงมือทำณตอนนี้ ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีความลังเล ไม่มีการรอให้ทุกอย่างลงตัว เขาเลือกเริ่มก่อน ปรับระหว่างทาง และเติบโตจากความผิดพลาดแทนที่จะรอโอกาสที่ไม่เคยมา การให้ค่ากับเวลาทำให้คนแบบนี้ดูน่าเกรงขาม เพราะเขาเดินหน้าไปอย่างเงียบๆในขณะที่คนอื่นยังยืนอยู่ที่เดิม เขาวางแผนชีวิตด้วยทัศนคติของคนที่รู้ว่า ทุกวันคือโอกาส ทุกชั่วโมงคือการลงทุน และทุกการลงมือทำคือการสร้างอนาคต เขาไม่ใช้เวลาเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่ใช้เวลาเพื่อทำให้ตัวเองในอนาคตขอบคุณตัวเองในวันนี้ เขายังเข้าใจด้วยว่า การใช้เวลาให้คุ้มค่าไม่ได้หมายถึงการทำงานหนักตลอดเวลา แต่หมายถึงการทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เขารู้ว่าเวลาคือการจัดลำดับความสำคัญ และเลือกสิ่งที่มีผลกระทบมากที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่สุด เขาจัดเวลาสำหรับการพักผ่อน การเรียนรู้ การสะท้อนตัวเองและการพัฒนา ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตดูดีในสายตาคนอื่น แต่เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงจากด้านใน ความเงียบของเขานั้นเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวเล็กๆ ที่สะสมเป็นพลังยักษ์ใหญ่ คนทั่วไปอาจไม่เห็นว่าเขาทำอะไร แต่ในความเป็นจริง เขากำลังลงทุนกับทักษะใหม่ๆ เสริมความรู้ สร้างนิสัยที่ดี สร้างพื้นฐานที่แน่นและเก็บความก้าวหน้าเล็กๆ ทุกวันเหมือนการหยอดกระปุกที่ไม่มีวันหยุด และเมื่อเวลาผ่านไปพอในปริมาณหนึ่ง เขาจะกลายเป็นอีกคนแบบที่คนรอบตัวไม่ทันสังเกตมาก่อน เวลาที่เขาใช้เงียบๆทุกวันคือสิ่งที่แปลงร่างเขาจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่น่าเกรงขามโดยไม่ต้องแสดงออกเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เข้าใจค่าเวลาถึงมีออร่าแปลกๆ ที่ดึงดูดความเคารพจากคนรอบข้างแบบไม่ต้องพยายาม เพราะเขาไม่ได้ใช้เวลาเพื่ออยู่รอด แต่ใช้เวลาเพื่อเติบโตอย่างแท้จริง
สุดท้ายแล้ว คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ ไม่ได้เงียบเพราะอ่อนแอ แต่เงียบเพราะแข็งแกร่งจนไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น พวกเขาเข้าใจว่า ความสำเร็จจริงๆ ไม่ได้เกิดจากการพูด แต่เกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ วันแล้ววันเล่า โดยที่ไม่ต้องประกาศว่ากำลังสู้กับอะไรอยู่ โลกใบนี้ไม่เคยต้องการให้คุณดัง แต่ต้องการให้คุณจริง พื้นที่ที่คุณกำลังสร้างภายในใจ นิสัย ความคิด วินัย การควบคุมตัวเอง ทั้งหมดนี้ต่างหากที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าเกรงขามขึ้นทุกวัน ยิ่งพัฒนาเงียบเท่าไหร่ ชีวิตจะยิ่งดังขึ้นเท่านั้น ดังในแบบที่ไม่ต้องพยายาม ดังเพราะตัวตนที่มันแข็งแรงเกินจะมองข้าม ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจริงจัง และหากวันนี้คุณเริ่มต้นด้วยความตั้งใจเงียบๆสักหนึ่งอย่าง วันข้างหน้าคุณจะเป็นอีกหนึ่งคนที่คนอื่นมองแล้วต้องยอมรับโดยไม่ต้องพูดสักคำ เพราะความเงียบของคุณจะสร้างพลังที่ดังกว่าที่คิด และจะพาคุณไปไกลกว่าที่เคยเชื่อเสมอ